ก44เต็มกองเอเลียอยู่นั่น
<laughs> ตั้งบ่ทัน
ไม่ถูกเหรอครับอาจารย์
ก็ยังว่าบ่ได้ซื้อก็ยังว่ามื้อนั้นนั่น
เออ
ก็รถเด็กน้อยแม่ยิงมันไปลงหั่นน่ะมันมาแต่ระยอง
ครับ
จดไว้ตัวใดก็ค่ะแน่
ที่อาจารย์ส่งภาพไปให้ดูนั่นนะครับ
เออ ฮะ
จดไว้ตัวใดก็ค่ะแน่สามตัว
644 544
เออ เออ
โอ้ยสามตัวตัวค่ะนมัสการเป็นทางการ
442
ครับนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เด้อค่ะ
เออ
ยินแต่หาซีซีฝ้าวตั้งกล้องเลยค่ะ
เอ้าเพิ่น
ป๊าดหาซีซีมันจะสามตัวตัวค่ะ
เคป ก็สามตัวเพิ่นเคปหน้าจอไว้ทุกอาจารย์เพิ่นว่าบ่เข้าจักอาจารย์มีอาจารย์เดียวที่เขาพระพิบาว่าซั่นเรียกพระพิบาเขาว่าซั่นเดิ
<laughs> ที่ว่าผีนั่งรถขนศพอะมาบอกโอ้แม่นแม่นนะครับเนาะ
ห่วย เออ
บอกตัวใดก่อนค่ะ
ก็นั่นล่ะ
44เนี่ย
442
อ
เออ
เออก็ให้
ืม
44กับ42อันนี้
แมนอยู่ครับ
ค่ะ
แต่มันตรงกับอายุข่อยพร้อม44
เดี๋ยว
อืม
ยังข่อยยังบอกอยู่ว่าปลายปีมันจะเข้าจะเข้าจะเข้าจักงวดจะเข้า
ครับ
แม่นอยู่เด้อค่ะเนาะ
ที่ เวลาเข้าแล้วมันเข้าติดติดกันเลยไหมครับอาจารย์
เข้าติดกันเลย สามตัวเขาสามตัวสามตัวตรงเลย
โอ
เขา
้
จะมาเขาตั้งแต่สเตจจังซี่ล่ะสเตจวัดจังซี่สเตจจังซี่ล่ะแบบนั้น
โอ้ส่วนมากจะเข้าสามตัวเลยเนาะ อืม
แต่ว่างวดนี้ปู่ต้องฝันแล้ว
ฮะ
ฝันแล้วมันมาค่ะ <laughs>
ข่อยย่างบิณฑบาตมื้อก่อนนี่
ครับ
ขากลับ ข่อยย่างกลับไปซั่น ควายมันแล่นใส่ข่อย
อืม
ควายแม่กับลูกแล่นใส่ข่อยก็ไปถ่ายรูปอัน เขาติดป้ายประกาศขายนาว่าสิส่งไปให้เลา
ครับ
เราถามซื้อหาซื้อที่อยู่ข่อยคิดออกพอดีก็เลยย่างลงไปติดป้ายแดงลงไปเถียงนาก็เลยย่างไปถ่ายรูป โอ้ยแม่กับลูกเห็นลูกมันแล่นใส่แล้วเออแม่มันยืนเบิ่งอยู่แต่ลูกมันแล่นใส่ ห่วยบ่เป็นท่าตัวเด้ว่า
ว่าหอบจีวรแล่นนี่
เออพากันเรียนคือกันแล้วพากันเรียนออกมาทางกอไผ่เหียมันบังอยู่กอไผ่ บังกอไผ่มันบ่เห็นบาด
เออ
อืม
มันบ่เห็นแล้วก็ค่อยยองยองยองไป นำก้นมันอีกบาดนี้แม่มันเห็น แม่มันเห็นแม่มันบ่แล่นดอกลูกมันก็เห็นอยู่มันลูกมันอยู่นำแม่มัน มันก็ยืนหน้าเบิดเทอเลยอยู่หั่นยืนสีหน้ามันอยู่หั่นล่ะบัดนี้
ครับ
<laughs> พอถ่ายรูปแล้วไล่ลงมาสิมาลงในเฟซ มายืนเล่นโทรศัพท์อยู่กลางทางนี่ทางอยู่หม้องป่าหญ้าคานั่น
อืม
กำลังพิมพ์หนังสือลงพิมพ์พิมพ์พิมพ์ โอ้ยมันตีนคือเย็นแท้เว้ย เลี้ยวไปเบิ่ง ให้ว่างูสิงตัวส่ำแขนนี่
โอ
โอ้
้
เลื่อยอยู่กลางวางขานี่อยู่กลางขาเลยเนี่ย
โอ้โธ่
เออเออเออ
เออ ห้วย หัวตะหูนี่เด้อพระหัวได้ว่าซั่นดอก
อ๋อ
ตกใจแล้วบาดหนักๆนี่ซึ่งอันยามหนักๆนี่หอดงหลุดแล้ว
<laughs>
งูบ่ตกใจเด้งูมันก็หยุดตึกอยู่ซื่อเนาะพระนี่เราหัวดงแล้ว
โดดได้บ่
ฮ้อง
โอ
ปู่
โอ้ย้โดดแล้วฮ้องเสียงหลงเลย เออ
ปาฏิหาริย์นี่เด้อเนาะ
เว้ยเกิดมาแต่ท้องพ่อท้องแม่บ่เคยพ้อจักเที่ยเนาะมันนี่เที่ยแรก มันย่างไปน้ำป่าน้ำดงยามกลางคืนบ่เอาไฟไปบูไปก็บ่เหยียบจักเที่ยดิงูก็ได้
ปู่ตีเป็นตัวใดล่ะคะ
เราสามตัวติ
จ้า
สามตัวได้สามตัวครับอาจารย์
792
792
792เหรอครับ
สองตัว92
อืม
92
ซ้ำนั่นเลย ให้ตัวเดียวเลย
792 กับ 92
งวดนี้
ให้
ฝันบ่ปู่ได้จังใด
เอาเรื่องจริงๆนี่แล้วล่ะตาเห็นเห็นนี่เนี่ยตาเห็นเห็นเลย้เนี่ย
โอ เอาอีหลีนี่
ตาเห็นเห็นเลยเนี่ย
บ่ต้องฝันเด้ค่ะ
บ่ต้องฝันเนี่ยก็ยังว่า
อัน บ่ต้องฝันยาก
ก็ยังว่าลงให้ลงฮอดสตอรี่ก็ยังว่าห้วยอันนี้เรียนนี้คุยนั่นน่ะเนี่ย
อ่า
รูปก็ถ่ายไว้หมดเลย ในโทรศัพท์นี่ เพราะว่าเอาไว้บ่ได้โทรศัพท์
เจอจังจัง
ไว้นี่มันเสีย
โอ้
บ่แม่นฝันเจอจังจัง
คนมาสอบ จังๆนี่แหล้วงูก็ไปยืนเล่นโทรศัพท์อยู่กลางป่าบ่ได้ถ่ายรูปกล้วยแล้วหนีกล้วยเมื่อย
เออ
เสียลงเอาลงเฟซนะสิโพสต์ลงนะ เรียน เคลียร์เล่นอยู่ประมาณ10 นาทีล่ะ เฮ้ยมันตีนคือเย็นๆแท้เลี้ยวไปเบิ่งยังป๊าตัวงูสิงมันเป็นสิงโดงนี่สิงเสียดซ้ำแขนอยู่เนาะ
โอ
โอ้ย้หัวดงหลุดแล้วโอ้โหพาหัวได้เว้ย
ก็เลยเป็นที่มาของ792เหรอครับอาจารย์
ไปให้กระเจ้าตีให้ตีบ่เป็นดอก
อืม
เพิ่นมาให้โชคแล้ว
ครับ792นะครับ
อัน55 อัน544นี่ก็อันหัวขวนนี่ล่ะ
โอ้ย
เพิ่นหัวขวน ก็จังเอาหาใส่อายุเจ้าของนี่น่ะ
โอ
44นั่นน่ะ
้
ก็จะว่าเพิ่นหัวขวนนี่
ครับ
โอ้ย
792นะครับผมคือที่มาที่ไป
792
งามอยู่ค่ะปู่
เลขสวยนะครับ792
เลข2ตัว92 29
อืมโอ้ยมักอยู่
สองกับเอา
อาจารย์ผมมักอยู่92เนี่ย
นั่นถือใจโอปอ
เนี่ยข่อยไป
โอ้ผมมักมากเลยครับ 92
เนี่ยเพิ่นขายหาไรข่อยว่าสิถ่ายแล้วรูป
เท่าใดนะปู่น่ะ
หน้าอยู่เนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยหาไร
เท่าใดนั่น
จักก็บ่ทันได้ฮู้ข่อย
เอา
ไปถ่ายรูปแล้วว่าสิส่งให้เจ้า
อ๋อ ครับผม
เจ้าว่าทำอันนี้กับ อยู่ไสอีกหนอบ้านอำเภอผือ
จ้าฟ้าอยู่ไกลจ้า
700,000 หนึ่งงาน39ตารางวาบ้านพร้อมที่ดิน
อืม
บ้านเรียบร้อยแล้วบ้านปลูกเรียบร้อยโฉนดมีแต่ว่าโฉนดทางบ่เป็นตัวจริงที่โฉนดเขาถ่ายออกมาอันนี้
ปู่รู้จักเขานะ
ฮะ หมู่เขาลงมา
โอ
ให้เลยจาก 1,200,000
้
เหลือมา900,000 900,000 900,000ลดลงมาเหลือ700,000เดี๋ยวนี้
ครับ
ซื้อไว้ดีนะจะบอกให้ซื้อดินเนี่ย
ไกลเท่าไหร่พระอาจารย์
ซื้อดินไว้เนี่ยบูดบ่เน่านะ
ครับ เอาของงวดนี้เนาะ792มาเนาะปู่เนาะ
มามามาตรงมา
มาเต็มๆเลย
มันมีคนถูกอยู่ดีเนี่ยนะอันที่เขาลงเที่ยวก้อนนั่นนะ
ใช่ไหมครับ
มีบ่ขันเจ้าว่า
น่าจะมีนะครับ
บ่มีจังได้เพิ่น ส่งมาให้เบิ่งอยู่
โอ
เบอร์โท้รปูเบอร์ใด
เออขอเบอร์โทรหน่อยครับ
เขาสิได้โทรหาปูเนาะ
อืม
เบอร์ใดกับปู
061
ครับ
อ่ะผู้ใดมีโชคลาภนำปู
ต่อเลยครับ
061
264
ครับ
0625
ครับผม
อีกเบอร์หนึงอันนี้เบอร์นี้ไล่ได้เอาเบอร์เดียวนั่นละเออใบนี้เพราะว่าเบอร์นี้มันนั่น ไอ้นั่นน่ะ
เบอร์เดียวเลยเนาะ
แม่นผม
งวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเลยนะครับ544เลยนะครับผม
นี่บอก0612640625
ครับผมนั่นล่ะ
ก็เป็น อันนี้คือเรื่องจริงไม่ใช่ฝันใช่ไหมฮะ
โอ้ย เห็นมันก็รู้ว่าจริงๆนี่แหละครับ
ไปเจองู นอนอยู่อัน วางขาได้บ่ปู
บ่ได้นอนหน่วยงูมันเลื้อยผ่านวางขาเลยนี่ข่อยยืนเล่นโทรศัพท์นี่
พาดเลย ผ่านเลย
นี่ข่อยหนีจากกล้วยเนี่ยเนี่ย
โอ้
เออเออ
เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวหนีจากกล้วยได้จากกล้วยไปเนี่ยเนี่ย
ถ่ายไว้เลยเนาะ
เนี่ย
ปุบผ้าจีวรปลิวเลยพี่น้อง
เนี่ย
เออ
เนี่ย
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นต้องมองหาเรื่องครับ
เนี่ย
สวัสดีชาวโลก
<laughs>
เจ้าถิ่นสวัสดีชาวโลกเนี่ย
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เนี่ยก่อนสิมาพ้องูนี่เนี่ย
โอ
ข่อยหนีเอายางหนีมาเมื่อยคักนี่นะ
้
เออเนี่ย
ครับ
เนี่ย
<laughs> ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับพระธุดงค์สายเขมรนะครับผม792 92นะครับต่องวดไว้ก่อนหรือว่าจะกลับหัวเป็น762ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ดุลพินิจของพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านนะครับเนาะครับแนวทางของพระอาจารย์นะครับผม792กับ92นะครับ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ